สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวกันงานอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวมื้อนี้เราสิปิ้งไก่เด้อพี่น้องเนาะไก่ที่เหลือแกงใส่มักต้นนั่นแหละ เหลือครึ่งหนึ่ง ปิ้งทาปลาแดกเราคือเก่าเนาะสูตรเราคือเก่าหั่นล่ะ ใครบ่เคยลองก็ไปลองเด้อ สูตรทาปลาแดก แซ่บมาอันดับแรกเราก็สิมาไก่เป็นตอนน้อยก่อนเนาะปิ้งบดนี้มันนานสุก ก็ แบ่งให้เป็นตอนน้อยก่อน จึงสิตำเครื่องใส่ มาพี่น้องตำเครื่องใส่บัดนี้ หัวไชไคร้กับกระเทียม นี่พี่น้องได้แล้วก็ หมักบัดนี้ นั่นแหละไทยทั้งปลาแดกดิบปลาแดกสุกโลด มันจั่งหอมทั้งปลาแดกดิบ ปรุงบัดนี้ แป้งนัว อันนี้คือน้ำตาลนะพี่น้อง แล้วก็รสดี ใส่มะเผ็ด ป่นนำเนาะ มันจะมีรสชาติเผ็ดจักหน่อยมันจั่งแซ่บ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากัน บางคนก็จะว่า ว่ามันบ่เค็มบ่ จะมีคนถามคำถามนี้ตลอดเนาะ ถ้าสาวเพียวเฮ็ดเมนูนี้ บ่เค็มเด้อพี่น้อง ถ้าเราปรุงมันพอดีเนาะ ปรุงเค็มมันก็เค็ม ปรุงบ่เค็มมันก็บ่เค็มเนาะ ขึ้นกับเราปรุงหั้นล่ะ เราก็บ่ต้องใส่หลายปลาแดก โอ้โฮ ปิ้งเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ เตรียมตัว หอมได้เลย เมนูเมนูอันนี้ก็เมนูกับแกล้มอีกแหละไผไผคิด อันเมนูปีใหม่บ่ออกก็นี่ล่ะ เมนูนี้ก็ได้เช่นกัน นอกจากเราต้มแล้วเราเฮ็ดหยังได้แหน่นะไก่ <laughs> ปิ้งทาปลาแดก ของแซ่บแล้วนี่ หอมคักบัดนี้ นั่น กิน ทะลุจออยู่บ่ ได้เครื่อง พี่น้องลืมบอกเนาะ ไม่ปิ้งใหม่ <laughs> ไปถอยมาใหม่นะ เปลี่ยนไม้ปิ้งใหม่เนาะ ปีใหม่ก็เปลี่ยนไม้ปิ้งใหม่ <laughs> โอ้ย อันไฟก็คือลุกแรงแท้ เดี๋ยวเอาขี้เถ้าใส่ก่อน มันสิไหม้เดะล่ะ อันนี้ไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ แม่นไก่พันธุ์ พี่น้องเรียบร้อยมันก็จะมีไหม้ๆหน่อยนึง <laughs> เพราะว่าอันไฟแห้งผลึก เอาขี้เถ้ากบไปได้ก็แห้งๆอยู่ถ่านก็ได้ ไฟพี่มันแรงอะน้อง นี่ ไปไปตำแจ่วบัดนี้ <laughs> หอมขนาดเลย ตำแจ่วผักหอมป้อมนะพี่น้อง ผักหอมป้อมสาวเพียวก็ใหญ่ละสิสิบ่ได้ซื้อแล้วล่ะ คันซื้ออันผักหอมรวมมันก็มีคือเก่าแหละ <laughs> ก็เจ้ากันมัดใส่นำกันเนาะคือว่าล่ะ สาวเพียวก็ใหญ่เลย เดี๋ยวสาวเพียวจะถ่ายแปลงผักให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้อง ว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะก็จะมีคนถามเข้ามาว่าใหญ่แล้วบ่ผักเจ้า ก็ใหญ่แหละ <laughs> แต่ว่าบ่มันบ่ทันได้ใหญ่คักปานใดมัน บางทีสาวเพียวปลูกคือว่าเดะสาวเพียวว่า แดดบ่ค่อยถึกปานใดร่ม <laughs> มันมีร่มต้นไม้ก็เลยแบบจะใหญ่ช้าถ้ามันบ่ค่อยถึกแดดนะพี่น้อง ใส่มะเขือป่นนี่ล่ะ อืมแจ่วน้ำลายแตกตำแจ่วซื่อๆก็ได้ หอมหอมมะเขือ เรียบร้อยแจ่วเรา แจ่วหอมป้อม มะเขือ คั่ว เผ็ดป่น เนาะพี่น้องเรียบร้อยเมนูเรามื้อนี้ก็ง่ายๆเนาะปิ้งไก่ทาปลาแดกแล้วก็ตำแจ่วนี่แหละพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกัน มาพี่น้องบัดนี้ กินได้บัดนี้ดูจ้ำแจ่ว หอมผักแจ่วอืมไปหาเด็ดผักมากับก่อน ขาโต้ย ไก่บ้านเด้อพี่น้องจั่งแซ่บไก่พันธุ์ได้บ่ก็ได้อยู่ แต่มันจะบ่รสเท่าไก่บ้าน นัวแรง เอ๊ะเมนูนี้ยามใด มีคนถามบ่เค็มบ่เค็มบ่ เฮาเจ้าก็ปรุงให้มันอันแซ่บๆล่ะวะอย่าไปปรุงให้มันเค็มแต่ว่า เราก็จะใส่ปลาแดกหลายเกินใส่หลายมันก็เค็มอยู่แล้วล่ะเราก็ต้องปรุงมีน้ำตาลมีชูรสอิหยังตัดไปนะ อืมถ้าเพียงเฮ็ดมันบ่เค็มเลยแล้วก็ มักบ่โดนพอได้ถ้ามักโดนแฮ่งแซ่บกว่านี้ขนาดมักบ่โดนก็ยังนัวแซ่บคัก แซ่บเมนูนี้ก็หอมสมุนไพรที่เราตำใส่เนาะ มาพี่น้องอืมกินนะหยุดบ่ได้ แซ่บแบบเมนูนี้ นี่แหละไปขึ้นอย่างบ่เมนูปีใหม่ก็จัดเลยพี่น้อง หอมครับ เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเวลาพระเจ้าไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดี